เปล่า
โปรโมทน้องอยู่เลย
หนูชอบไม่ชอบน้องไอ้เปล่า
ฮะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร
ใครเป็นไร ใครเป็นไรอ่ะ เสีย
No, like, are you good from falling? Not
I'm okay. I'm not sick.
Okay, no no that's not what I mean.
อุ้ยตายแล้ว หมดขึ้นจออีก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 
หนาวอ่ะหนาวอ่ะ จะนั่งอยู่ใต้แอร์เลย
มา
เฮ้ย you
ไอไม่ได้ทำอยู่ลงมาเอง คุณแม่เจงอยู่ไหมคะ ชวนคุณแม่มา คุณแม่ได้ยินไหมได้กินไหม
ได้กินทำอาหารอยู่
เขาทำกินเขาทำกินไม่ใช่เขาทำไข่พะโล้อยู่นะคะ เมียขอสามคำให้อาชี
สามคำ three words that describe
อยู่ ตาโตมาก
โอเค โอเค ขี้โกงอ่ะ แต่ว่าครั้งหน้ายูมีคำถามอะไรขี้โกงมั่ง
เอ้า
Fair game.
ถามได้ไหมคบกันมากี่เดือนแล้ว เดี๋ยวไปต่อ
มา โอเค
ให้ทุกคนทาย ให้ทุกคนทายค่ะว่าคบกันกี่เดือนให้ทุกคนทาย
อืม ไม่ถึงปี
อืม ไม่ไหวค่ะ ไม่ไหว ไหวเปล่า
เขาบอกเราไม่ไหว <laughs> ไอ้ก็ไม่ไหว
เอ้า ไม่ไหวอะไร หวานมากมาก ทำไมต้องเว้นวรรคเยอะขนาด บ้านนี้กินข้าวดึกเหรอ ไม่ใช่ค่ะ ไข่พะโล้ต้องต้มสำหรับพรุ่งนี้นะคะ ห้าเดือน
หลายคนบอกห้า
โอ้ยอย่าเพิ่งบอก
ไม่ใช่ไม่ได้จะบอกไม่ได้จะบอก
อย่า อย่าเพิ่งบอก อย่าเพิ่ง
พอสชีวิตจริงเหรอคือกดปุ่มพอสเหรอ
อย่าเพิ่ง
ข้างหน้าอยู่เพื่อ อะหยุดเลยอะ โอเค โอเค
เฉลยค่ะ จริงๆเราคบกันมาแค่สองวันนะคะ
<laughs> อยู่อยู่อยู่ ก็คือตอนที่อัพโหลด vlog ก็คือ
ตลกวะ Good one that's a good one
อันนี้ ทำไม you ตลก อ่ะ
that's a good one that's a good one
เฮ้ยตลก ตลกดีอ่ะตลกดีอ่ะ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปบอกจริงๆในวิดีโอ คิว แอนด์ เอ นะคะ เดี๋ยวเราทำ ขำอย่างเดียวไม่ได้ตอบคำถามหนูขำ
ยืนขำไอ้ก็ขำยืนขำนี่
หนูตอบอยู่ไม่ใช่หนูขำหนูตอบอยู่
อยู่
เขาบอกว่าสี่ห้าหกเจ็ด อยู่กับมิย่าไม่เหงาแน่นอน เหงาเปล่า
นก ไม่มีอะไรพูดอีกแล้วไม่มีอะไรพูดอีกแล้วอุ๊ย
มันได้ยินปะมันมันได้ยินปะเวลาพูดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยรู้
<laughs> ลงคลิปอีกทีวันไหนคะ
ไม่เกินไม่เกิน
ปีหน้า
<laughs> What no way ไม่เกินเดือนนี้ไม่เกินเดือนหนึ่งอ่ะไม่เกิน
ไม่เกินเดือนหนึ่งนะคะ ประมาณนั้น
ถ้าเกิดเกินเดือนหนึ่งมันก็เริ่มยาวไปนะ
อืม พี่ๆสูงกันเท่าไหร่คะสูงร้อยเจ็ดสิบสี่ป่ะ
น่าจะใช่
ตอนที่แม่อยู่วัดอะหนูสูงจริงๆ <laughs> Should I lie or should I tell the truth?
ไม่มันก็มันก็มันไม่แตกต่างขนาดนั้นมันหนึ่งเซนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ้าวความจริงคืออะไรอ่ะ
หนูสูงร้อยหกสิบเก้านะคะทุกคน
อันนี้คือความจริงหรือความปลอม
ความจริงหรือความปลอม
ความปลอมหรือความจริงมีหนึ่งเดียว
ปกติ
ปกติอันนี้อ่านออกปกติ
เก่งมากครับเก่งมาก เก่งมากอ่านปกติออก ปกติคุยแคทกับการพิมพ์ภาษาไทยหรือคาราโอเกะคะ
แคทคือ
You don't know what chat means?
อ๋อแชทแชทอืม
Chat. Both. อุ้ยตายแล้ว
คาราโอเกะคาราโอเกะกับอังกฤษครับแต่ไม่เคยพิมพ์ไทย
ใช่ ไม่เคยพิมพ์ภาษาไทย เพราะก็อ่านไม่ออกอยู่ดี
ใช่ใช่ครับ
มันคุยคนเดียว <laughs> กินข้าวยังให้
ว่าไออ่านไออ่านออกอยู่แล้วถ้าเกิดข้าวอ่ะขอไข่สระอาปอแหวนแล้วก็ไม้เอก
ขาว
เอ้าไม่มีไม้เอก
ขาว
อะไรคือไม้ไม่รู้แล้วยอมเปลี่ยนเรื่องครับ
ข้าวไม่โทร ทำไมต้องออกไปครึ่งตัวด้วย Who edited the video?
เรื่องปวดฉี่จริงๆอ่ะ
โอเค ไปเลย
ไปเลยเหรอ
ให้สองวิหนึ่งสองกลับมา ได้กลับจริงๆให้ให้ครึ่งวิ
ไป
ไม่ใช่ครึ่งวิ
อ่ะ
ให้ครึ่งนาที
No, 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 no. Can you, can you my place? Yeah. Real quick, I have to pee.
เขาทิ้งหนูอีกแล้วทุกคน
Yo, just take over, take over. Promote your Instagram.
ทุกคนเดี๋ยวน้องหนูมานั่งกับหนูแทนนะคะ แก้เขินเติ้ลมาเร็ว นี่นะคะน้องหนูโรเตอร์
สวัสดีครับ
ทำไมต้องทำไมต้องแอบแอบเสียงอะ
ครับพี่ bro อ๋อเนี่ยเขาอันนี้เขาพี่อาชีเหรอ
ใช่ครับ
ตัว
เขาพี่อาชี
ไอชอบตัวนี้ตัวนี้หอม
ใช่ตัวนี้หอมมากน่ารักน่ารักมาก อายุเท่าไหร่หนูสิบหกเอ้ยจะสิบเจ็ดนะคะโรเตอร์เท่าไหร่
I'm fourteen.
เตอร์สิบสี่นะคะ
อืม
เบสเสร็จยัง
I'm a Celine.
No way โรเตอร์มีคนชอบยังครับ
ไม่มีครับ มีเพื่อนสนิทเฉยๆเออ
เดี๋ยวนี้เราต้องยอมเข้ากล่องแล้วเหรอ ใช่ค่ะ พี่ชีเสร็จยังยูเบบ
เสร็จแล้ว
That was one minute and twelve seconds.
No way.
I'm joking. กลับมาแล้วนะคะทุกคน
อุ้ย
พี่หนูเอง Bro. Bro.
หืม
กินเองได้โตแล้ว
อ่านให้หน่อย
อ่านให้หน่อย โรเตอร์หล่อเกินไป moment แรกที่เจอกันรู้สึกอย่างไร โอเค อันนี้บอกได้แต่ว่าเดี๋ยวไปบอก detail ใน vlog ใช่ไหม
รู้สึกยังไงคำเดียวเหรอ
เป็นไม่ต้องคำเดียวก็ได้ พี่บอกก่อน
อืม
ตลกปะเพราะว่าไอใส่แบบแปลกๆอะ
ไอไม่ได้เห็นขนาดมันมืดใช่แต่แต่ไม่แต่ไอเพิ่งเห็นทีหลัง <laughs> ใช่มันก็ตลกดีใช่ ทีหลังก็เราเห็นแต่คืนนั้นไม่เห็นแต่คืนนั้นอยู่อะไรนะ
ไอตลกยังไง ตลกยังไง
อยู่เป็นคนเดียวที่คุยกับไอ
อืม
เพราะว่ารู้สึกคน
อย่า expose ได้ไหม
ไม่เพราะคนคนอื่นอืม
อืม
น่าจะ
ไม่เพราะคิ้วไอตลกเพราะไอหนูว่าแบบคิ้วเป็น
ถ้ามาอยู่กล้า คุยกับไอ
คิดก่อน
Oh shit.
คิดก่อนมันนึง เพราะว่าเขาดูน่าคุยด้วย เพราะเขาดูน่าคุยด้วยนะคะ ก็เลยคุย
คนเดียวที่คิดแบบนั้นเลย
ไอถามอยู่ว่าอะไรนะคำแรกอยู่ชื่ออะไรนะ
จริงเหรอไอจำไม่ได้ไอไม่มีเพราะ No way you actually said that because that would
ไม่ไม่รู้ไม่รู้จำไม่ได้ ไอรู้ชื่ออยู่อยู่แล้วอะรู้แค่นั้นอะ
ไม่ต้องมีคนแนะนำเราไม่ได้แน่นอน
เอเจไงเอเจ
เขาแนะนำว่าคือชื่ออะไร
อืม
ยังไม่ได้บอกว่าชื่ออะไรแต่แย่แล้วอยู่อยู่
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเมีย เฮ้ยพูด
จ้า
โอเคโอเคโอเค
แต่นิวก็ไปไงนิวก็ไป
ยูอ่าน
คุยกันกี่เดือนคุยคืออย่างงี้ปะ
คุยคือรู้จักกันมาจนกว่าเป็น
อืม จนกว่าเป็นเพื่อนสนิท
อืม
อืมผมติด
กี่เดือน
ไม่บอก
ไม่แต่ว่าอันนี้คือคนบอกในวิดีโอเดียวเลยปะ
อืม เดี๋ยวเราบอกแน่นอน
เยอะ
เอเจเป็นคิ้วปิด
คือ
คือคิ้วเขามันปิด
เอเจคือคิว
ฉลาดปะคิวเขาปิดคิวปิด
ชื่อมองไอ รู้ว่า
ไอเก่งมากอะ that was so good.
โอเค <laughs>
ไม่มันดูไม่ยังเข้าใจไหมเดี๋ยวไออธิบายให้เขาบอกว่า
That was horrible.
เอ เจ คือคิวปิด
ไม่ไอเข้าใจยูคิวปิด
คิวปิด
เข้าใจว่าคิวปิดอยู่แต่ว่าคือทำไมคิวปิดคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
คิวปิดปิ้ว
แล้วมันคือตัวทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้จักจริงๆเหรอ
จริงๆมันคือตัว
คิวปิดคือเวลาที่เขายิงแบบธนูใส่สองคน and they get together.
จริงเหรอ
That's Cupid. ไม่รู้จริงๆเหรอไม่รู้จริงว่า Cupid คืออะไร
ไม่รู้
สาบานกับชีวิต
สาบานกับชีวิต
Cupid ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
No way.
มันคือความมันคืออะไรอ่ะ
<laughs> มันคืออะไรอ่ะ อืมอืมอืมอาชี get มุกไหมไม่มุกไม่มุก
ไม่มุกไม่มุกไม่ get ไม่ใช่ อะไรกันแน่
มันไม่ตลกแล้วไอ้ต้องนั่งอธิบายให้อยู่อ่ะ โบบะมาก อะไรคือโบบะ
เฮ้ย
โบบะ
สี่สิบแล้วเดี๋ยวแม่มารับแล้ว เดี๋ยวต้องไปแล้วอีกอีกกี่นาทีดี
แม่มากี่โมง
สี่สิบ
<laughs> Really?
เย็บ
เขาออกหรือเขาถึง
ถึง
กามกามเทศอ๋อกามเทศที่ไม่รู้จักเลยค่ะใช่ไหมกามเทศที่ไม่รู้จักเลย
เหมือนกรรมพันธุ์ ใช่ปะ สำหรับมะเขือเทศ
กามเทศไม่
โอ้กรรมเพศคือ
ไม่ใช่กาม กามเทพ
กรรมเทศโยมเทศ
กาม
คล้ายๆโยมเทพปะ
ไม่รู้ว่า ไม่อกี้พูดว่าอะไรนะ กรรมเทศ
เออ
กรรมเพศไม่ใช่กรรมเทศ กรรมเทพ
ยูรู้หรือเปล่า
ไม่ใช่กรรมเทพกรรมเทพแปลว่าคิวปิดไงภาษาไทยไงเข้าใจเปล่า
อืม Oh really?
Yeah.
Oh my god, that's actually pretty sick.
เจ๋งปะกรรมเพศไม่ใช่กรรมเพศ
Yep. โยมเทศคืออะไร
กรรมเทศ
โยมเทศคืออะไร
เออมันไม่ใช่ยมเทศเหรอ
ไม่โยมเทศคือแบบคืออะไรอ่ะมันคือแบบ คนที่ death ปะ
หืม
death death
ยมเทศ ยมอะไรนะ
โยม
ไม่ใช่
อะไรใครพูดโยม
ยม ยมเทพ ใช่ปะสะกดนี้ พระยม โอ้ my god น่ากลัวตกใจหมดเลย ไม่รู้อะแปลว่าอะไรอะไม่รู้อะ กามเทศ <laughs> Oh my god
อีกสามนาทีไปละ
ยมทูต
สามนาที
รัชมีเน่เน่
โย
โรเตอร์มานะคะ
Bro, I lost something.
Oh no.
ทุกคนให้ให้โอกาสทุกคนพิมพ์คอมเมนต์อะไรก็ได้ที่อยากพิมพ์มานะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ชีจะไปแล้ว อุ้ย
ไม่โดนมั้ง แต่ไม่ไม่เจ็บ ไม่รู้สึกไม่รู้สึก
โดน อืม ให้อ่านทุกอันนะเพราะยูจะไปแล้ว
อีอืมคือคิดก่อนคิดก่อนอ่าน
<laughs> เป็นแฟนกันหรือเปล่าคะ
เป็นครับ
You just straight up say it. แฟนพัดลม ตีไม่โดนด้วย ชอบเพลง โอเค ไม่คือ เก็บทรง อยู่ อยู่แล้วเก็บทรงอยู่นะเข้ามาดิอย่าอย่าให้เขินคุย อยู่อย่าตลก ให้อาชีพูดถึงมิยา
พอแล้วพอแล้ว ต้องไปแล้วต้องไปแล้ว
ไม่พูดอีกสองนาที
ต้องไปแล้ว What?
ทุกคนไม่เขียนอะไรได้สุดท้ายแล้ว ถามอะไรได้สุดท้ายแล้วจะไปแล้วนะคะ อาชี save live ด้วย
Bombastic side eye.
จะ save เปล่าไลฟ์ เขามีสกรีนคน
save ตรงไหน
screen record ไปแล้ว น่ารักมากบอกเป็น เปลี่ยนคำถามอาชีกลับบ้านยังไงคะ
แม่มารับครับลุงแบงค์มารับ
อือฮึ อืม พี่ชิมไม่ชวนน้องเล่นเกม
ฮะ ออกัน
เลยนะ น้อง อยู่ไทยไหมคะ อยู่ไทยค่ะ รอคลิปใหม่นะคะ ได้ค่ะ แล้วเอาหน้าออกไปทำไม เดี๋ยวอ่านให้ พาไปกินอาหารข้างทางให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
เย็บ
ไปเปล่าไปเปล่า
เย็บ
จริงๆเราไปพวกเยาวราชบ่อยนะคะ ไม่บ่อยหรอกแต่ก็ไปอะเนาะ
เย็บแต่ทุกคนไปเยาวราชแล้ว
อืม ลงคลิปบ่อยๆนะ ได้ค่ะ คนดูตายไปเลย ทำไมตาย
ตาย stream ก็ตายเพราะว่าตอนนี้มัน bye bye time
เอาหน้าเข้ามาบ๊ายบาย
bye bye อยู่กดเลยอยู่กดอยู่กด
บ๊ายบายค่ะอยู่กด
ไม่เอา
อ่ะเขาอยู่อยู่กด
peace.